ดูดูดูได้รับความสนใจจากหมาเป็นอย่างมาก ไม่จะตามหาอะไรฮะ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ดูดู ดู วุ่นวายกันจังเลยฮะ ฮะ แอบทำอะไรกัน ดูดูดู ไม่ใช่แมวนะคะ หมาอืม อืม ดูดูดู ดูดู ปนเปี้ยนกันมาก ปนเปี้ยนกันมาก จะอยู่สุขไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย